ต้องคลิปผม
สวัสดีครับ พี่บ่าวไทโส้ โอ้โห ใหญ่จัง
ผมงมหอยนะจ๊ะ
พี่บ่าวจะโชว์งมหอยนะท่านผู้ชม ใน เฮ้ย เจ้าคือเข้าป่าป่ะนี่ โอ้ งมหอยป่ะนะ โอ้โห เห็นแต่อันรองเท้าบูทนะ FC ได้หอยไหม ได้ไหมหอยนะ
เยอะแยะเลย
โอ้ เอาไว้เอาแกง คุณว่าจะก้อยหอยให้ข้อยกินนำ
คุยก่อน ยังไม่ได้ก้อยเลย
เจ้ายังไม่ได้ก้อยบ่ ข้อยก็รอกินก้อยหอยอยู่
ก้อยหอยเชอรี่ อ้าย ก้อยคนนี้อ้าย
มาช่วยพี่เอกหน่อยนะ มันพันกันแล้วนะ
อ้าย มีบ่อ้าย
เอ้ย เอา
ตอนนี้นะ พี่บ่าวก็งมหอยอย่างหนักนะพี่น้อง โอ้ พี่บ่าวได้ถนัดเรื่องหอยเนาะ แกพาผมหาหอยมา 2 วันแล้วนี่
เหรอ
เมื่อคืนก็เอาหอยใหญ่ มาวันนี้เอาหอยเล็ก เป็นไงพี่บ่าว หมานไหมหอย
เยอะ
โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะ
โอ้ มาผมก็หากินเลย
เมื่อเช้าผมก็ทักอยู่ ทำไมคอแดง ตอบผมไม่ได้
หอยกัดเหรอ
ไม่รู้ แกบอกว่ามดกัด เอ้า ทำไมมองอันนี้มันยุ่งเหยิงจังเลยนะ มันจะคือหรือเปล่านี่
บทเป็นยังไง น้ำตาจะไหลพี่น้อง
ตอนนี้ ฮะ อ๋อ ดำผุดโผล่ผุดโผล่แล้วนะ ส่วนทางนี้ก็ใส่มองกันจ้าละวันเลย
ขออนุญาตปล่อย อ้าย มันโค้งมานำนี่เลยบ่อ้าย ปล่อยแนวนี้เลยบ่
เออ เออ เอาเลย
เฮ้ย เฮ้ย มันโดนมอง มันโดนมอง เอ้า โดนแล้วนะ ดึงมองไปแล้วนะ เจ้าจะทำอะไรนะ
ปลาเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ขอนไม้บ่นะ ฮะ ปลาบ่ โอ้ ทำไมมันยาวกันแล้วนะ ไม้อะไรนะ ล่าสุดเจอวัตถุสงสัยนะ FC น่าจะเป็นขอนไม้กับเรือ นะ
ปลาปอกเกง
ส่วนทางนี้ โอ้ ยังไม่สุดบ่ล่ะ ไปให้สุดนะ เห็นเมื่อเช้า FC ก็โทรมาบอกอยู่นะครับ ฮะ อะไร อะไร อ๋อ อันนกกระปีดกระปูดนะ FC นกที่มันกินข้าวนะ นึกว่านกอะไร เฮ้ย อะไรติดมองนะ ล่าสุดนะพี่เอกก็ใส่มองน่าจะเสร็จแล้วนะ FC
เรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นไง ใส่เสร็จแล้วนะ
ตรงนี้เต็ม
เฮ้ย ทำไมมองมันมุด
ไหนนั่นเหรอ
นี่นะ
นี่เหรอ ตรงไหน
เอ้ยมองเล่าบ่นะตัวโน้นบ่อันโน้นบ่พระ มันมุดได้เลยเนาะ เฮ้ยแสดงว่ามันมีปลาอยู่ตรงนั้นนะมันมุดนะ
อ่ะโอเคครับผม AGCU ฝากคลิปไว้ที่นี่สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาของเจ้ามันเอาอีกซะอย่าเพิ่งบายบาย
ใช่ อ้าว
มันน่าจะคลิปที่2แล้วล่ะ
โอ้คลิปสอง เอาคัน เราก็นึกว่าคลิปเดิม
ก็งมหอยกัน โชว์งมหอยนะพี่เมื่อกี้ก็
ทุกท่านเนาะ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
งมหอยเหรอผมก็อยากลงไปงมด้วยอ่ะ
มันมีนกที่จิกจิกข้าวนะ
เอา ผมไปลงช่วยเขางมก่อน
อ่ะ
เนี่ย
เอาจะเอาด้วยเฮ้ย
เอาด้วยสิ
มันผุดผุดโผล่นี่ไม่ใช่ปลามันโดนแล้วมันนี่บอก เจ้าก็จะเอางมหอยนะ FC
มาทั้งทีผมมากับมือที่ผมต้องลองดู
ล่าสุดนะพี่เอกสุดจะทนนะฮะอยากจับหอยบ้าง
ใช่
นะเห็นหอยไม่ได้แล้วพวกเจ้าเนี่ยเนาะ เห็นหอยแล้วก็ดีกระดาเนาะ
แบบไหนลูกพี่งมยังไงมุดงมเลยบ่
ลงมาเลยเลย
มุดจอกกี่ต้มเลยบ่
ไอ้ยาพากันงมหอยนะพี่น้อง
เอาไปใกล้อย่างนี้เท่านั้น
ได้เลย
อันนี้ งมหอยเนาะ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวจะโชว์งมหอยนะ FC ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ไม่เห็นมี
เอาแล้วเขางมเอาอะไรทำไมเขาเอาจังเลยน่ะ
เอาอะไร
หอยเยอะ
ต้องไปทางโน้นหรือเปล่า
ใช่มีหมดเลย หรือว่าไปไม่มี
จริงเหรอ
หอย
<laughs> ลองใหม่ก่อน one two call
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ได้หน่วยหนึ่ง
เจอ อะไร
มันยังไง นี่พูด
เอา
เฮ้ย
แยงเฮียอีกแล้วพี่น้อง
ฮะ
ที่ใส่ปลาหาย โอ้ฝั่งโน้นเขายืนได้
มาสั่ง
ก็ค่อยตรงนี้ลึก
อ้าวงานเข้า
เจ้าที่เลยเจ้าที่เลย
ล่าสุดใน FC
หมด
แยงใส่หอย หายโอ้ยเจ้าชนแล้วนี่เดี๋ยวชนแล้วชนแล้ว
เอาแล้วลูกพี่ฮะ
ชนแล้วชนแล้วพี่เอก
ไหน
ชนด่างเราแล้ว
มาสั่งมาสั่ง
ด่างแล้วนะ
บ่
เจ้าเหยียบแล้ว
สลับปลา บ่ได้
มันหายวะ เอ้ามันคือเห็ดหาย ไอ้ยาบ่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหอยบัดนี้
โอ้ยลูกพี่ มาช่วยกันหา
ไปช่วยกัน
ตอนนี้หาที่ใส่หอยแล้วพี่น้อง โอ้
ไอ้ที่เจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้ย โอ้ย
ตรงไหนมันเดินมันยืนได้ป่ะตรงนั้น
เฮ้ยดังดังดัง
โอ้
นี่หอยเยอะ
โอ้ ฝั่งนู้นลึกเว้ย เออ มองนี่เพิ่นยืนได้ โอ้
นี่ FC
ทีเดียว โอ้ย หายใจก่อน หายใจก่อน
เป็นบรรยากาศช่วงค่ำนะฮะ เราก็หาอยู่หากิน ไปไหน ความสุขเนาะ
เออ
มีความสุขเลยเนาะ เห็นแบบนี้เนาะ
สุขสิ
โอ้ ความสุขบ้านนอกคอกนาเราดิมันสุดจริงนะ FC
ตอนไปนั่งกินน่ะน้ำตาไหลเลย มีความสุข
เออ
ตอนกินปลาหาเอง
น้ำตาไหลเลยบ่
น้ำตาไหลเลย
ไอ้ยะ วินาทีน้ำตาไหล มีความสุขหาหอยกินเอง
กูจะว่าหอยตัวอวบ
เฮ้ย ซุมเจ้าทำไมดูเหมือนจะผ่ามองเลยนะ ทำไมงมใกล้มองจังเลย เฮ้ย มอง มอง มอง
ระวังถืกมองเด้อ
มันถืกมอง
ระวังคุณถูกมองนะ คุณถูกมองอยู่นะ
เอา พี่บ่าว ปิดคลิปหน่อย จบแล้ว จบแล้วคลิปเราอ่ะ
พักก่อนเลย พักเลย เดี๋ยวผมขึ้นดูหอยก่อน
โอเค ฮะ
พักก่อน
พักก่อนป่ะ เฮ้ย มันหอย
นี่นก
ล่าสุดเราก็ได้
เดี๋ยว
ขึ้นมาจากน้ำแล้วนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิ
โอ้โห
พอแล้ว ได้ครับด้วยแล้ว
โอ้ย อันนี้ได้พอแกงอยู่นี่เลย
โอ้ พอดิ นี่
ไอ้ยอ
หอยใหญ่เลย
นี่ หัวบัวบ่นี่ กินได้บ่นี่
ไหน
นี่
ไอ้กำกว่า เฮ้ย เฮ้ย อะไร
ซ่อนเดี๋ยวอยู่อยู่อ่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน FC ไอช่อนนะ FC ไอช่อน ไอช่อน ไป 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 ตายแล้วนะ เร็ว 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 ไอช่อนนะ FC โอ้โห ล่าสุดได้ไอช่อนนะพี่น้อง ปาด เฮ้ย ติดแล้วนะ ติดแล้วนะ เฮ้ย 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 ไอช่อน ไอช่อน เร็ว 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 วิ่ง วิ่ง พี่บ่าว ได้ไอช่อนนะ FC เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ แต่ก็ฝันไปแล้ว
เดี๋ยวมา
นะ โอ้โห เหตุการณ์ไม่คาดฝัน ลุ้นระทึก ลุ้นแบบเยี่ยวแตกพี่น้อง เป็นไงพี่บ่าว
พี่บ่าวจะได้ปลาหรือ
โดนอยู่ใช่ไหม
อยู่เหรอ
ปลาอะไร ปลาอะไร ปลาอะไรพี่บ่าว
ฮะ
ฮะ
โอ้ หลุด
โอ้ย รูขาดจงโปงเลย โอ้ ไม่อยู่เว้ย
ไม่อยู่เนาะ
โอ้ย ขาดเลย FC มองขาด โอ้ย เสียดาย เสียดาย อ่ะ ก็ไม่ได้นะ FC แต่ปลามันวิ่งโดนเนาะเมื่อกี้นี่นะ มันดิ้นแล้วก็เลยหลุดเลยนะ ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะท่านผู้ชม สวัสดีครับ